ท่านประโยชน์คาไวิจรทั้งหลายวันนี้ก็มาปรารบเรื่องปฏิปัทาของท่านบุตเท่าต่อไปท่านบันทึกของท่านไม่ว่าเช้าที่4สิงหาคม2506วันนี้แจ่มใสมากเริ่มตั้งแต่เวลา9นาฬิกาข้าวพระกรรมฐานเป็นลำดับจนถึงที่สุด <c oughs> แล้วก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ข้า,าพิญญาภราสมาบัติพบท่านมโหก,กัลลาอย่าลืมนะอภิญญาภระสมาบัติอภิญญาพบใครก็ได้พบท่านมโมก,กัลลาแล้วก็ท่านมหาการยนะท่านอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาทั้งสองแล้วก็พบหลวงพ่อปาน ต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้อวาดว่าจิตของเธอเหลือส่วนเพียงอวิชาเท่านั้นนอกนั้นผ่องใสบริสุทธิ์แล้วระหว่างนี้เป็นโครตรภูขขงอรหัตตมักเข้าใจไหม คำว่าโคตรภูโอรหัตตมักก็หมายความว่าท่านพู้ใดที่ได้พระอนาคามีแล้วกำลังปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงอรหัตผลหรืออรหัตมัคในช่วงนั้นเรียกว่าโคตรภูงอรหัตมัคหรือว่าในช่วงนั้นเป็นกายก้าวเข้าสู่โคตรภูงอรหัตมัคนี่คําว่าโคตรภูงอรหัตมัคจริงๆเนีแยละมันต้องเหลือตัววิชาตัวเดียว แล้ววิชาตัวนี้ก็แนบเนี่ยสนิทเกือบจะไม่มีแรงกําลังจะก้าวก็ไปสู่ความพระอาารตัตธรรมเหมือนที่กับคนหนึ่งยืนอยู่คร่อมรางเล็กๆขาหนี้ยังอยู่ฝั่งนี้ขาโน้นเหยียบฝั่งโน้นยังไม่ทันยกขาเป็นอนันว่าเป็นโกตรฟูของอาารตัตธรรมยกเมื่อไรไปอาารัตธรรมเมืเม่อน,นั้น ท่านบอกว่าให้พิจรารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรเป็นของจริงเป็นของสมมติทั้งหมดนี่ความจริงแล้วก็ควรจะประมวลความจำให้ดีนะว่าแต่ละขั้นท่านสองระดับไหนท่านบอกว่าให้พิจรารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรจริงเป็นของสมมติทั้งหมดไม่มีอะไรแน่นอนย่อมสลายตัวไปหมด ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งต้องพัดพรกจากกันหมดฟังแล้วก็คิดดูนะคร,รับว่าร่างกายของเราเป็นในกอในขอไอ้ชื่อในกอในขอมันก็สมมติร่างกายเราเป็นชายเป็นหญิงเราก็สมมติขึ้นมาร่างกายมาทรงขึ้นมาเราก็สมมติแล้วมันก็พังหมดมันไม่มีอะไรจะเหลือสลายตัวหมด และทุสิ่งร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีมันไม่ใช่ที่พึ่งของเราในที่สุดเราคือจิตก,ก็ต้องทัดพ่าจากมันไปนี่ผมก็ใหญ่มานิดเป็นรพระพุทธพุทธองสมเด็จพระจอมไตรน,นะฟังกันไม่าเห็ดีแล้วก็จำหากว่าอทา่านทำได้นะ <c oughs> ทำได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมาก็ตามผมว่าพระบาทสมเด็จจ้าว่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่ทรงสละทุนทร,รัพย์เพื่อเป็นธรรมทานคนดีและญาติโยมอีหลายท่านที่สละทุนทร,รัพย์มาเพื่อเป็นธรรมทานคนดีท่านจะดีใจมากไอ้เงินที่ผมบอกว่าขาดไปแสนหนึ่งละผมเป็นคนไม่มีสตงัง เงินส่วนนี้เป็นเงินของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีน,นาเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นเงินของบรรดาญาโยนทั้งหลายบริจาคก,กันมามากบ้างน้อยบ้างบริจาคก,กันเสมอผมจึงมีทุนขาดไม่งั้นทุนที่ขาดผมไม่มีเพราะเลิกไปนานแล้วไม่รู้จะตังค์ไหนไปซื้อคัสเตรคัสเซที่ซื้อมาก็ดีบ้างชั่วบ้างมันก็เป็นของธรรมดาดีไม่ดีก็เสียไปซะแล้ว ไอ้ส่วนที่ตีเปไปอัตราราคาออกไปมันก็น่าจะเป็นกําไรแต่ถ้าคิดแรงงานแล้วมันก็ไม่มีกําไรแล้วแถมค่าเสียอีกค่าเสียที่ต้องมานอนรอรับรอทับอยู่เป็นไม่หมดอันนี้ราคาอันหนึ่งก็อย่างเลวที่สุดก็แปดสิบาทเสียแตร้อยบาทเพราะว่าไม่อย่างงั้นก็ไม่ไหวแล้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นอนอยู่ข้างในเนี่ยเกินกว่าสองแสนบาท ที่ว่าขาขาดและขาดสิ่งที่เป็นเกษตรออกไปนัแสนเศษเแต่ของใช้ทั้งหมดอีกอีกแสนกว่านี่ไม่ใช่ทุนผมทุนพระบาทสมเด็จเจ้หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถแล้วก็ทุนให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านหวังเป็นธรรมทานต้องการให้พวกเรามีความดีได้ดีกันก็พยายามทําทุกอย่างนะ คำสอนอะไรที่เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,กด็ดีสอนท่านผู้เฒ่าคำสอนอะไรที่พระมุกคลลานะพระมหาการยนะแระพระอื่นที่เป็นอราหารันถ้ามาสอนท่านผู้เฒ่าจำมาไว้มันเป็นของหายากผมนี่แม่นี่ถ้าผมได้ตำราท่านผู้เฒ่ามาแลความจรงิงผมเก็บไว้ตั้งแต่มืไรก็ไม่รู้เพิ่มมาคนได้มาเดือนอะไรเนาะเดี๋ยวจะเป็นกัญญาหรืออะไรนลเนี่ยนะ ตอนนี้เองเท่านั้นเอินไปเจอเขาถ้าผมได้มาตั้งแต่หนุ่มๆน,นะบางทีผมอาจจะเป็นอะไรสักนิดหนึ่งก็ได้อย่างเลว้ที่สุดอาจจะเป็นพระทรงชานเลวหรือว,ว,ว่าไว้ห้อยๆไทยๆของพระโศรดาปฏิมักอะไรเนี่ยอาจจะเป็นได้เหมือนกันแต่ที่น่าเสนยดาผมมันได้เป็นแก่มากนั่นเสแล้วแล้วแก่มากก็ไม่ยอม จะฟันมันไปจนกว่าชีวิตจะทรงตัวจะได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นมาฟัง,งท่านต่อไปแล้วท่านโมคคัลลานะอธิบายว่าให้วิจัยถึงเหตุี่ฟังของท่านให้ดีนะพระพุทธเจ้ากล่าวมาอย่างนั้นท่านสอนเพิ่มเติมท่านนอาจารย์ให้วิจัยถึงเหตุเมื่อเห็นของที่เป็นรูป ให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรใช่ไหมไอ้รูปตัวนี้มันมาจากอะไรรูปที่มีชีวิตมันมาจากธาตุสี่ธาตุสี่มันทำไมมันถึงจะเกิดผมไม่รู้ทำไมดีบายเรามานั่งนึกว่าไอ้ธาตุสี่นี่มันทรงตัวไหม มันทรงตัวมันเป็นนิจจังแล้วไปอนิจจังเป็นทุกขังแล้วเปล่าถ้าไปยุ่งกับมันไอ้ร่างกายที่เป็นธาตุสี่สำหรับเราแล้วมันก็ไปนอนัตตาธาตุสี่มันสะอาดและสกปรกนี่ผม็ยายนะท่านบอกเอา้าแล้วก็ไอ้คนคนมาจากอะไรแล้วก็มันเป็นคนอยู่ตลอดไปไหมธาตุสี่มันทรงตัวตลอดไหม เจ้าคนนี่มันมาจากอะไรเจ้าคนมันมาจากคนแล้วคนที่จะเกิดเป็นคนได้ก็มาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมมันมาจากความชั่วคนเนี่ยการที่จะเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยเราคบความชั่วคือกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมจรึงมาเกิดเป็นคนแล้วก็อย่าไปส,สนใจกับความเป็นคนต่อไปเพื่ออะไรทำลายความชั่วมันซะสิ แล้วบอก่บ้านเรือนโรงมาจากอะไรบ้านเรือนโรงมาจากวัตถุธาตุเป็นชิ้นเป็นอันเอามาประกอบเป็นข้าเป็นบ้านเรือนโรงคนก็เหมือนกันมาจากการสารที่สองธาตุาสีนี่ก็เหมือนกันมันก็มาจากสิส่งที่ส่วนผสมกันทำไ,ไงต่อไปแล้วให้พิจารณาหาสภาพความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกสลายหมดฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็ตามฟังให้มากคิดให้มากเปิดฟังให้มากนะครับอันนี้แจกผมบอกแล้วตั้งแต่คัดเศษที่สิบเอ็ดจนทั้งจบแจกแจกคนภายในไม่แจกภายนอกแจกภายนอกผมพังแน่ คนภายในที่อยู่ในปัจจุบันที่รับฟังอยู่เนี่ยแจกแจกแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเอาไปหมกตกนรกทําลายของสงเอาของสงไปเพื่อทําลายตกนรกผมไม่อนุญาตให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้หลอกลวงสงถ้า,าไปฟังเอาไปปฏิบัติพร้อมแจกแต่ไม่ใช่มาจากไหนอยาน่างไนก็แจกจะแจกกันรุ่นเดียวเท่านี้นะผมไม่มีทุน ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหรือพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถท,ท่านทรงประทานมาอีกบอกว่าจแจกแก่คนภายในได้ Britney, ผมจะแจกต่อแต่มีฉะนั้นแล้วผมขอแจกจำกัดเฉพาะรุ่นที่ปฏิบัติอยู่ปัจจุบันเท่านั้นน่ก็ว่ากันไปท่านบอกว่าให้พิจารณาหาสภาพตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรทรงตัวมันแต่สลายหมด ออยย้อนเข้ามาหามงคลลานะใหม่ย้อนไปย้อนมาแบบนี้เบื่อก็เบื่อไปท่านบอกว่าจงให้พิจารณาวิจัยให้เห็นของที่เมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรคนมาจากอะไรบ้านเรือนโรงมาจากอะไร แล้วพิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่ามันต้องแตกสลายหมดแล้วว่าพระอารหัตผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไว้แน่แถมตีใบซะด้วยสิว่าคิดไว้ว่ากี่วันก็ไม่ทราบจุดน้นบอกภายในหกก็มาหกสิบวันนับปึงบัตดนี้เป็นต้นไปวันที่เทลายพ่มจำไม่ได้ <c oughs> เปิดย้อนไปฟังอล้วกัน ท่านบอกว่าอารหัตตาผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไปหม้ยท่านจะคล้มๆท่าไปอย่างนั้นพอฟังามาก็ชักคึ้มๆต่สลดใจพอคล้มปั๊บสลดใจทันทีเอ๊ะนี่เราบ้าแล้วเนี่ยท่านว่าเท่านี้เราบ้าแล้วหรือเราได้แล้วท่วนี่ท้าไปยังไงไอเจ้าเม่งเอย,ยท่านด่าตัวท่าน ว่าเจ้าแม่งเอ๋ยเองฟังแต่คำพูดเองคิดว่าเองเองเป็นพระหลานพระหลาัตาผลแล้วหรือเองนี่มันเรลวจัดเจ้าแม่งจงรู้จักตัวว่าเองนี่มีสภาพเพียงเพียงแค่กิ้งก่าเท่านั้นจงอยา่าทะเยอทะยานคิดว่าเจ้าเป็นช้างแม่ท่านด่าตัวของท่านดี ยังอยากที่พระเจ้าเป็นช้างสารตัวที่เขาสู่สงครามเจ้ายังมีรมหวั่นไหวคือเจ้ายังแพ้อำนาจของอวิชชายอยู่สมเด็จพระบรม,มครูทรงบอกเองเองจำได้ไหมจเจ้าเมงถ้าจำไม่ได้เองจงฟังข้าข้าพูดให้เองฟังว่าเองยังแพ้อำนาจของอวิชายอยู่ ถ้าเองอยากจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูห้ามหันอวิชาให้แหลกลานไปท่านบอกไอตอนนี้ท่านตัดสินใจตายให้มันตายถ้าจะตายอยู่กับความเป็นอรหัตมรักหรือว่าอาฟานาคามีก็พร้อมแล้วแค่นี้พร้อมต่อที่ไปสู้ให้ยันตายเอาให้หนักสู้มานานแล้วยอมตายมานานแล้ว เมื่อก่อนนี้ยอมตายขั้นฌานสมาบัติตอนนี้มีมานี้องค์สมเด็จัวทรงสวัสดกล่าวว่าเราเป็นพระอ,อริยเจ้าฉะนั้นขั้นอรหัตต่ผลเราจะสู้ยันตายจะไม่ยอมใครอารมณ์จิตพอคิดเท่านี้ทับพันณรังสีรัศมีหกประการปรากฏ เป็นองค์สมเด็จพระบรมาสุคตมาไวมากทีแรกคิดก่อนเห็นฉับพนางสีประเดี๋ยวหนึ่งพระองค์ก็ปรากฏนี่เห็นแสงแป๊บหนึ่งพระองค์ปรากฏท,าทันทีบอกสัมภเกสีออยลูกผลข้างหน้านันใดแน่นนนแตัดสินใจอย่างงั้นไม่ถูกนะลูกนะห้าหายเกินไปเร่งรัดเกินไปผลจะยับยังอยู่แค่นี้เจ้าจะไม่ได้อรหัตผลแล้วกัน ท่านบอกว่าแล้วกันไอ้เราจะบ้าเอาจริงๆสักหน่อยองค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจา้าทรงยับยั้งต้องเชื่อพระองค์ผู้อะไรมาทั้งหมดต้องเชื่อทุกอย่างก็กราบถวายน้ำมสัสก,การขอพระราชาาทานอภัยเขาบอกทานอภัยไม่ใช่พระราชทานพระราชทานมะราชาแต่ความจริงท่งานก็เป็นธรรมราชาไม่เห็นผิดนี่ก็พูดคนเดียวมันจะผิดอะไรไม่มีใครเขาขัดคอ เาก็ว่าไปเออไอ,อผมก็ว่าตามวิสัยของผมนี่ท่านพู้เท่าท่านเป็นพระอรหัตตมรักท่านก็มีใจเขาไม่เหมือนผมเอะไอผมนี่น่ะกวบนบวมๆแล้วเนี่ยบวมๆเปล่งเปล่งหน้ากูจะเน่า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 ก็เน่า,นาไปเขาบอกว่าเป็นพระการเมืองเอาการเมืองก่การเมือง เป็นพระการบ้านกับการบ้านเป็นพระการวัดกับการวัดเป็นมันทุกการเถดดีกว่าการเมืองเราไม่ได้ไปสมัครผู้แทนเราไม่ได้สมัครตุ้ตีเราต้องการทําให้เมืองของเราเป็นสุขเอาเอ้นี่จะออกนอกลูกนอกทางนะเราทําทุกอย่างเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ทาให้คนเข้าใจกันใครขยหาเป็นการเมืองการบ้านการวัดก็ช่างของชาวบ้านปากชาวบ้านไม่เหยียบปากของเรา เขาว่ายังไงปากเรามาไ่ไเดเมื่อยไปด้วยเขาพูดเขาว่าเราเขานินทาเราปากเขาเมื่อยเองให้เขาปล่อยของเขาเขาชมก่ายกประโยชน์ให้เขาเขาเิานทาก็ยกประโยชน์ให้เขาเรากินข้าวแล้วก็นอนนอนทอําไมย่าตัวไปนอนเอาใจนอนใจนอนทําไมใจนอนหลับหูหลับตาไม่มองหน้ากิเลส เอาอย่างท่านผูทเท่าเล็งโกโก้ทะบายทะบ,บายอยากพูดท่านทั้งหลายเป็นนายทหารดีๆลายองค์บวชปับลาออกน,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 บบน,นี่คนหนุ่มคนแนั่นแบบนี้นี่คนหนุ่มคนน่นแบบนี้นี่เขาอยากได้ยศถารมดาศักดิ์ได้เงินเดือนกันนี่มีเงินเดือนแล้วมียศแล้วลาออกขอบวชตลอดชีวิต ก็ S <S <an> มีหลายองค์ในกันที่ได้ปณิยญญาเออไม่ทํางานทํากันนะบางองค์สําเร็จมาจากต่างประเทศได้ปริญ,ญาไม่ทํามาบวชบอกจะบวชตลอดชีวิตเอาบางท่านมีงานดีมีเงินดีเอามาบวชจะไม่เอาทิ้งงานทิ้งเงินจะมาขอบวชตลอดชีวิตทํากิจพระศาสนา โอ้ยพวกท่านนี่มันเข้ามาเยอะแล้วนี่ตัดความโลภตัยดยศถาบรรดาศักดิ์ตัดไปความโลภโอ้เข้ามาเยอะแล้วดีกว่าผมดีกว่าผมท่านมีความรู้สึกตัวท่านดีกว่าผมผมยัง,อง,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 งยองคงคลึงคงคลึงจะดีมาอไรก็ไม่รู้อาตามใจคนแก่นะ อย่าไปสนใจกับคนแก่กนี่เมื่ล่ะท่านพูดเท่าท่านบอกว่าโอ้โหพอคิดเท่านั้นแหละสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเลยบอกนี่เป็นอัตากินบันฐานนิยกนะอารมณ์ของเธอในยานะค่อยๆย,ย่องไปนะเก็บเล็กเก็บน้อยนะตัดนิดตัดหน่อยตัดตัดต้ดยขาดไปเลยอย่าบ่มบ่ำแม่นี่ฟังให้ดีนะ แมท่านเรียกตัวท่านเอ้แม่งนี่งคริมคร้มหน้าโก่นั่นรูปร่างหน้าตัวหน้าตาท่านควจะใหญ่โตนะลอยแม่งเขาเลยแล้วท่านว่าอย่างไงท่านบอกว่ากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขอเอาขอัยแล้วเพราะข้าพระพุทธเจ้าสงสัยขนที่ได้แล้วว่าหน้าโงจะเสื่อมเอาที่แล้ว เพราะอะไรว่าจิตคิดอย่างนั้นเน่ยนึกสงสัยทันทีเอนี่เราเสื่อมไปแล้วตัวเนี้ยท่านว่าเป็นโคตรภูอนหาหัตามักจุนหน่อยดีอยออนหาหัตามักหน่อยเดียวนี่เสื่อมเท่าไหร่ลมัง้งจิตถึงนด้คิดแบบนั้นสมเ็จพ,พระกัลวันท่านกล่าวว่าอนณาคามีที่ได้มาแล้วไม่เสื่อมอย่าหรือมาตอนนี้ยังไม่เป็นอนหาหัตามักนี่เป็นในเพียงท่านบอกว่าอีกไม่บาโชดว่า ท่านพระโมกคลาบอกว่าอารหัตผลเะนได้ก่อนเวลาที่คิดไว้เท่านี้ที่คิดจะทุ่มใหญ่ในความจริงยังยังไม่ได้รหัตมักเป็นโคตรโพนี้ท่าน,นึงตัดว่าอกนาคามีที่ได้แล้วไม่เสื่อมท่านหมายเหตุบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนจะได้อะไรมักจะมีเหตุมียิตดให้ฟุ้งซ่านเสมอ ยิ่งเมื่ออยู่ในโคตรภูเขมโสดาบันในขณนะนั้นพระในวัดนั้นหลายองค์ด้วยกันหาเรื่องหาราวกับจะอาวาสแล้วมันก็มาพาดพิงถึงท่านด้วยหาว่าท่านเข้าก็จะอาวาสความสร้างความเดือดร้อนเป็นศัตรูกันอยากจะตีรันฟันแทงท่าไทยอยู่ตลอดเวลาแทงก็ทําเฉย บางทีท่านเดินไปข้างหน้าท่านก็บอกว่าโอ้โหไอคนนั้นมันด่าบ้างอะไรบ้างท่านบอกท่านยิ้มยิ้มบอกคุณด่าตามสบายๆด่ากันสมัยเล่าผมไม่ด่าคุณเลยนี่คุณยังมดาด่าผมทําไมถ้านก็บอกอดทนได้ถึงสัตตะขตุประมะเวานั้นว่าท่านได้พระโสดาบานันเบื้องตน พอเข้าถึงโครตรภูรล่อกันใหญ่ท่านก็นอดทนมาถึงโคตโสดาบันขั้นเล็กที่สุดสตะกับตรงนะท่านก็บอกว่าต่อมาเมื่อใกล้พรรษานี้เมื่อก่อนจะใกล้กล่อนจะเข้าพรรษาเป็นานั่นนะไม่ใช่พรรษาที่ผมพูดนี่มาจะได้เอกิวิชี ทางสองคราวจิตก,ก็ฟุ้งซ่านอีกเ <c oughs> มื่อเข้าโสดาละเอียดเครือสกิทาคามีจิตก,ก็ฟุ้งซ่านมีเรื่องให้ฟุ้งซ่านอีกเมื่อจะเข้าอนาคามีจิตก,ก็ฟุ้งซ่านอีกนี่เข้าโคตรโฟอนาตมักก็ฟุ้งซ่านที่ใหญ่เลยน่าคิดว่าก่อนที่จะได้ดีจะต้องยุ่งก่อนเป็นธรรมดาเสียแล้วนี่จะไม่ดีนะ ขัวท่านฟังแล้วก็จําให้ดีถ้ามีอะไรมากระทบก็ต้องนึกถึงปฏิบัติทาของท่านบุตรเทาท่านบอกก่อนอะไรไม่จะเข้ามาของดีจะเข้ามามาต้องมีอารมณ์เข้ามาตัดคำว่าฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่นึกฟุง้งเฉยดีไม่ดีถูกชาวบ,บ้านเขาดา่าเขาว่าเขาเสียดสีเขาแกล้งแกล้งดีปาถาไม่ใช่นึกฟุ้งอย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรามีบ้านหลังเล็กถ้าเราจะปลูกบ้านหลังใหญ่มันก็ต้องหาท่าประสัมภาระให้มากกว่าต้องหาเงินห้าทองนี่เป็นเรื่องธรรมดามันต้องยุ่งนี่ผมขอว่าถือว่าเรื่องธรรมดาไม่ใช่ผู้เฒ่าพูดนะที่ผมเนี่ยสาหรับท่านผู้เฒ่าล่ละท่านบอกว่าคืนนี้ตอนหัวค่าทําได้เล็กน้อยก็ต้องนอนรอบเลียจัดว่ากลางวันมันหนักฟัดทั้งวันเลย ล่อนหนักที่ห้ำหั่นกันให้แหลกดีไม่ดีกินเหล็กเกือบไม่แหลกคนเกือบแหลกลงเพลียนอนแผล,ลาสองสลิงแบบนี้ก็มันก็่อกันแหลกคนจะแหลกแล้วกินเหล็กจะไม่แหลกแอลเพียมากเมื่อน,นอนแล้วก็เห็นพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมดรจเดชตอนสมเด็จสัมมา,าสัมพุทธเจ้าสมเด็จก็หายเพีย หายเพลียอารมณ์เพลียหายไปหมดทํากิจต่อไปถึงตีหนึ่งไม่ต้องนอนกันเลยทีนี้นะมาถึงตีหนึ่งทำเรื่อยไปพอถึงตีหนึ่งแล้วทําไมทําต่อไปอีกลืมเวลาไปตีหนึ่งอารมณ์ตกไม่ความจิดถอนเจ้าชานลืมตามมาตีเกา่าตีหนึ่งแล้วนะเนี่ย าทออีหนึ่งแล้วไยถึงเช้าก็ไม่เท่าไ่นี่รวบรวมกําลังใจใหม่เข้าพิญญาพระสมาบัติวันนั้นเป็นทั้งวันไม่ต้องไม,ไม,ไม่ไม่ต้องเลิกกันทีเนี่เออปฏิปทานนี้ก็ท่านถ้ายังไม่ถึงก็ยังยังไว้หน่อยนะท่านบอกท่านยอมตายแล้วอีกทีนี้ให้มันตายไปในเมื่อวันทั้งวันมันไม่ได้หยุดจิตเป็นสุข กลางคืนเพลียมากจะพักเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นที่กันแล้วสบายใจมันอิ่มเอิบทำไไปทีนึถึงตีหนึ่งจิตตกตกเรื่มตาไอจิตตกแล้วจิตต้องการอยักพักเห็นว่าเวลาถึงตีหนึ่งเมื่อทำมาถึงนี่ได้ต้องทำสว่างได้ตัดสินใจข้าพิญญาพระสมาบัติทำกิจยกกิจปั๊บโนูนไปป่ออยู่ที่นิพพาน ลอยให้ร่างกายมันหลับฟรีไปตามสบายแล้วมองดูขันหน้าเอ๋ยทำไมอย่างนั้นเองจงหลับตามสบายถ้าเองเพียมากเองจะตายเองจะพังก็เชิญนะจ๊ะถ้าเธอพังมาเลยฉันจะอยู่วันนี้ฉันไม่ลงไปถ้าตอนเท้าเธอยังไม่พังฉันจะลงไปทำกิจเพื่อเธอคืืหออาหารมาเลี้ยงเธอ เธอกับฉันมันคนละคนเสิแล้วสินะจ๊ะฉันอาศัยเธอโชวคขาวเท่านั้นต่อจากนี้ไปเธอกับฉันขาดตัดยายขาดมิรกันเธอยังมีลมปราณอยู่เพียงใดฉันก็จะยังทนุถนอมเธอตามกําลังเพื่อใช้เป็นประโยชน์ถ้าเธอสิ้นลมปราณมาไรลแข้งมาอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะที่ตรงนี้เขาเรียกมรณะพานนี่ทำไม,มยอย่างนั้นท่านคุยกันหน้าไอา้คันห้ามันก็ไม่คุยด้วยทำไมยอยงนั้น แล้วพูดไปเหมือนกับคนบ้าคันห้ามมันก็เฉยหลับฟีฟีฟีไม่ทีท่านมองดูเวลาว่าเอ๊ะเวลาฟ้าสางมันเช้ามืดแล้วลงเถอะลงมาพอเช้ามืดลงมาท่านทำไปมันลงมาแล้วก็ร่างกายมันก็ตื่นขึ้นใจมันลงตื่นขึ้นพื้นเห็นพื้นชั้นบน เป็นดาดฟ้าสูงตอนนั้นนะท่านไปจุดหนึ่งในแดนนิพพานนะ่จะลืมไหมฟังบยาเฟือเห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไปไม่ถึงที่แท่งขึ้นไปถึงไปจุดของท่านคือท่านมีวิมานเป็นที่อยู่ของท่านนะวิมานนี้ไปได้นี่ที่ผมที่ใบยอย่างนี้หาว่าไอ้เจ้ามันนี่ยุ่งอะสรินะไม่ยุ่งทราเขียนท่านเองว่าวิมานของท่านมีท่านไปที่วิมานของท่าน เข้าไปได้แต่สีมันเจ่มใสไม่เต็มที่แต่เข้าไปได้ท่านบอกว่าเห็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึงเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนมองมางล่างเห็นพระพักของท่านบอกไม่เป็นไรฉันจะช่วยนะฉันจะช่วยเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะช่วยความจริงเวลานั้นท่านบอกว่าเห็นท่านโมกขันลาภาษาดีบทพระหกจายนะ พระนรุตแล้วก็ท่านอ่าอะไรท่านใหญ่มากว่าฉันจะช่วยจะช่วยแต่สมเด็จท่านถ้าเด็นยืนประทับดีข้างบนมองมาบอกไม่ได้โอน,นี้มาจากโคธวิสัยต้องฉันช่วยเองคนอื่นช่วยไม่ได้แล้วท่านก็แบมือออกมาแล้วกวนมือยานิดหนึ่งส่งให้ฉัน ถ้าบอกเรารับเข้ามาชั้นแต่ว่าบ้วนไปชั้นก้อนหนึ่งทะเกินเข้าไปบ้างเสร็จแล้วก็รู้สึกตัวว่าขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้แต่ว่าอยู่ด้านนอกมีห้องฝาโปรง่งอาละท่านทัง้งหลายไปไหนไม่ไหวแล้วหมดเวลาเสร็จแล้วนี่นะวันนี้ก็ขอ,อยุติตะเพียงเรื่องนี้ขอบรรดาท่านหลายตั้งใจมาทำตามกิจของท่านตามมัธยาสายดินมากสมควรสวัสดี